เออ ครับ เอ้า มึงอย่าเจ้าคนลาว โอเค เล่นนั่นน่ะ นั่งคนเราได้ลูก เดี๋ยวเจ้ย คนตั้งเมือง หัตถิเต กาเล นิทานัง หนังจะเริ่มเรื่องว่ามีเมืองหนึ่งใหญ่ แปไพ จะเอา ไพศาล ราชวัตรดุจฉัตรธงอลงการ ดุจวิมานอมเรศ อย่าดังไอ้มี่ นั่งไอ้กาบงนะ โอ้ย นั่งในตังเมืองกาบงเลย บ้าเบยจังกูเลย อ๋อ มึงอย่าตับเต้า ตับกูหนังนะร้องอะนะ อ๋อ ก็โดน ก็โดน ไม่ก็โดน ก็โดน กูไม่ก็โดน ว่าถึงไหนแล้วเดี๋ยว ไม่รู้กัน เอาไม่ เอาไม่ เหยียดแม่ง อย่าพูด หัตถิเต กาเล นิทานัง หนังจะเริ่มเรื่อง เอ้า แต่ก็นั่งลงตามเต้าจริง เมื่อไงเน่งแต่นี่ไว้เอง แกมาได้ต้องดู คนนี้มาเลยดู รูปนั่งมึงลงเดี๋ยวคนยังแล้ว หัตถิเต กาเล นิทานัง หนังจะเริ่มเรื่องว่ามีเมืองหนึ่งใหญ่ เอิงเอย แม่เมา เอาเขา แปไพศาล ราชวัตรฉัตรธงอลงการ ดุจวิมานอมเรศ เกสโร กาวบุ้งลงลูกคอ แล้ววันนี้จะยกพระราชา เข้ามานั่งแล้วเราจะต้องออก บอกกันมาแล้ว สวัสดี โอ้ย ต้องใจได้ มันนั่งเป็นจริงอันเนี้ย สวัสดีพระน้องนาง วันนี้พระน้องนางไปทำอะไรมาที่ไหน ฮะ น้องนางก็เข้ามาใกล้ๆ ในวันนี้ก็ทำท่าที่จะอาบ แต่ผมนั่งนี่ เลยบอสบอสสักที โอ้แล้ว ไอ้เจ้า แล้วพูดมาแล้ว เราวันนี้ไม่ได้พูดเลย